โอเคครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนคนดูเล่นโคโน่นะครับคนดูจะเป็นยังไงนะวิธีการเล่นโคโน่ของพี่นะครับหลายๆคนก็เล่นเป็นแล้วนะครับ ไปครับคนดูเราไปเข้าในโซนฟรีสไตล์กันเลยนะครับ เน็ต ping นะคนดู โอเคเราก็เข้าโซนฟรีสไตล์ได้แล้วนะครับ วิธีการเล่นโคโน่นะครับคนดูเราก็ไม่ต้องเล่นยากนะเล่นง่ายๆครับ เดี๋ยวโคก้อนแล้วกันนะ มาวิธีการเล่นโคโน่นะครับ เราก็เพราะว่าโคโน่อ่ะบังเราอยู่แล้วเหมือนเปรียบเสมือนกำแพงนะเปรียบเสมือน ไอวอลนะครับคนดู นี่เราก็เล่นอย่างนี้เล่นแนบแนบอย่างนี้นะครับคนดูเราไม่ต้องเป็นต้องกดวิ่งนะ เราดึงอย่างนี้ก็พอนะ แล้วเราก็เล่นตรงกลางโคโน่ก็ได้นะครับแบบโยกหลอกศัตรูอย่างนี้นะครับ นะมีแค่นี้นะครับโคโน่นะ แบบ แนบได้เอาไปม้วนได้กันตัวเองได้นะครับหลายๆคนก็เล่นเป็นแล้วนะ โอเคจะเป็นยังไงนะครับคนดูก็ไปรับชมในคลิปกันเลยนะครับ มาคนดูเราก็มาอยู่ในวงฟ้านะครับข้างหน้ามีตัว ดูวิธีการเล่นนะครับ เนี่ยเห็นไหมคนดูยิงดาว ง่ายๆเลยครับ ใครที่แบบยังเล่นโคโน่ไม่ช่ำนะคนดูเอาวิธีของพี่ไปเล่นได้นะครับเรากดเดินนะเฮ้ยข้างหน้ามีตัว อุ้ย โอ้โหไม่โดนเลยแฮะ เอาวิ่งอย่างนี้
ขอบคุณนะ
ดาวไปดิ
พบศัตรูแล้ว
แล้วก็เล่นแบบพี่นะครับคนดูเล่นง่ายๆเลยโคโน่นะ เราเดินแบบเดินชิวๆอ่ะ แล้วศัตรูก็ พลาดเองครับ เราก็เล่นเหลี่ยมเล่นอะไรนิดนิดหนึ่งนะคนดู อุ้ยชุบกันได้ว่ะ เสียดายอ่ะคนดูน่าจะซ้ำอ่ะ และบนหัวตรงแท่นนี้มีตัวด้วยนะ ตัวหนึ่งนะครับ ก่อสาม เอาโดน เผาไปดิ ฟามัด
คิวคูลดาวน์อยู่
หนึ่งนะครับ เอาให้เพื่อน ใจเย็นเพื่อนข้างล่างมีตัว ดักอีกฝั่งเลยคนดู ดาว เพื่อนเราโดนบนแน่นอนเลย แย่ละ แล้วไม่ใช่คนไทยด้วยนะไม่รู้เป็นคนภาษาอะไรนะครับคุณดู
พบศัตรูแล้ว
เราไม่มาตรงไอวอลละเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวก็หัวแตกเลยเนี่ย
ขอบคุณนะ
นั่นไง วัดไม่ได้ด้วยนะตอนนี้นะ ใจเย็นนะเพื่อนเดี๋ยวเราชุบนายลงมา แต่ก่อนอื่นขอเคลียร์ตัวนี้ก่อน อุ้ยไม่ดาว แต่เจ็บไปนะเข้าหลายชุดอยู่
ของอยู่นี่
สวยเพื่อน ไม่มีใครลงไปเอามันหน่อยเหรอ บ้านคนดูเราก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ คือแบบมุมเสียมาก หนูเล่นกับมันดีคนดูนั่นไงโผล่มาอีกแล้ว โผล่มาอีกดิเพื่อน เอานั่นไง กูของจริงชื่อนะ ของแท้ของแท้แท้วะ โอเคมาเรามาเข้าเรื่องการเล่นโคโน่ของเราเลยนะครับ ก็คือการเล่นโคโน่ก็คือเฮ้ยข้างหน้ามีตัวไม่ได้อธิบายอะไรแล้วจังหวะนี้ดูเลยเดี๋ยวพี่เล่นดูเล่นยังไง ดูนะ ดาวหนึ่ง ชึบดู ดู เรียบร้อย เป็นไงครับ เอาไปทำตามได้เลยนะ ง่ายๆเห็นไหมคนดู สตูนวิ่งตรงโคโน่เราไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับเนี่ยเห็นป้าตรงที่พี่บอกคนดูนะว่าเล่น ไอ้ตรงที่แบบไม่ต้องเล่นตรงกลางอ่ะดึงไปดึงมาเวลาศัตรูวิ่งเข้าเราก็เดินเข้านิดเดียวก็ยิงเลยนะก็ได้คิวนะคนดู นี่ก็คือสเต็ป นักแข่งหรือว่าเหลี่ยมตึงนะครับ จะมีอีกแบบหนึ่งนะคนดูที่โยกหลอกศัตรูนะ ก็จะคือแบบเหมือนเรากระโดดอยู่ตรงกลางอ่ะเหมือนก็อยู่ตรงอื่นอ่ะโดดไปหาศัตรูทั้งที่เราไม่โดดไปนะ ไอโยกหลอกนะครับก็เหมือนแบบเอ้ยศัตรูคิดว่าเราจะโดดไปหาแต่ที่ไหนๆได้นะเราไม่โดดไปนะครับ กดตายดิเพื่อน5 คิวแล้ว
พบศัตรูแล้ว
มาดูกันนะครับว่าพี่จะแบก ทีมของพี่ไปได้สักแค่ไหนนะครับ เฮ้ย เฮ้ยมาไงเนี่ยไอตัวเนี้ย ไอก็จิ ดีแอดเวนเจอร์ ดาวไป โหเนียนเลยนะมัน หาไม่เจอนะไม่รู้อยู่ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ยเสียงก็ไม่ได้ยินด้วย เจ็ดเค ไอ้หนุ่มคนนี้มันเล่นตัววาร์ปนี่หว่า จะได้กี่คิวกันคนดู อยากถึงสัก10คิวอ่ะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็วงฟ้าก็ได้6คิวมาก็ถือว่า สวยนะครับคนดู
พบศัตรูแล้ว
ดาว แล้วเพื่อนโดนตรงไหนเนี่ย
ขอบคุณนะ
อ๋อ ซ้ายมือนะคนดู ข้างหน้าเราเลย นั่งนิ่งๆนี่เพื่อนจะยิงเนี่ย มันวิ่งลงมาแล้วคนดูบนเขาเลย ยังไง ดาวครับสวย
နော်ဖတ်တီကပို့ပို့ခေါ်ဒီနော်ဖတ်တီကပို့ပို့ခေါ်ဒီ
มีตัวเหยียบ airdrop ด้วยนะครับ กอซี
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ซองชาร์จเหรอไม่เล่นนะ อุ้ยมีตัว
ไปตรงนั้น
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยหลังเข้า อยู่ไหนอะ เก็บเสียงด้วยนะ ข้างหน้าไปไหนแล้วเนี่ย ข้างหน้าขยับไปแล้วนะคนดู ไอ้วอลตั้งไปไกลมาก แต่ตัวข้างหลังเนี่ยยิงเราเนี่ย นั่นไง ยิงตรงไหนอะ
ဘယ်မကောတော့လား
ชุบได้ไหมเนี่ยเฮ้ยมีตัวโดดลง กูว่าอยู่ตัวนี้อยู่ข้างบนนี่ว่ะหล่อยเพื่อนเรานะคนดู
အခါကျရကနော်လား
อะไรเพื่อนพูดอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ อุ้ยเจ็บมาก มันจะไปช่วยเพื่อนคนดูเราต้องไปขโมยเหรียญมัน
พบศัตรูแล้ว
อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
ไปไม่ได้แล้วคนดู เฮ้ย แย่แล้ว อย่ามาชาร์จนะ เรียบร้อยตัวนี้โดนเข้าหลัง ดาว นึกว่าจะไม่ตายนะ กดโคโน่อะโอ้เสียดายไม่น่ารีบกดเลยคนดู กลัวมันไม่แตกนะ2 เม็ด
အဘာ
เดี๋ยวมันสวนหัวเรา
ဖဘော
กดไว้ก็ดีนะครับ อุ้ย หลังเข้า เดี๋ยวนะ ดาว
ဟိုအတူ
เหลี่ยมนี้ เอาปั๊มยา ไม่ให้ปั๊ม เอาเจ็บ ดักครับอีกฝั่งเลย อุ้ย แย่ อย่างนี้แย่แล้ว เข้าที่เดิมครับคุณดู
အလီကိဘလအလီကိဘ
เล่นข้างบนดีกว่า เอามีตัวบวกกัน คิวฟรี ดาวคนดู เฮ้ย หมดตีครับ สวย เฮ้ย ข้างหลังยิงอีกแล้ว
အလူပမအိုလည်းပေမမရဒီရောလာကြလာအလူပမ
ข้างหน้ามีตัวโดดมาเฮ้ย เยอะเกิน โอ้ เสียดายว่ะ โอ้ เกินไป ร้อง
ခပ်လို့ပါယော
ยิกน้อยลอง ลองแล้วพี่บ้าว ลองแล้ว โอ้ย คนดูไหวไหมเนี่ย หลังเข้าอีกแล้ว โอ้ย โอ้ ไม่ไหวนะ ไม่รู้จะจุกยังไง กดกันเกิน ปล่อยให้แบบหายใจนิดหนึ่งไม่ได้เหรอ โอ้ เสียดายคนดู ก็จะประมาณนี้นะครับ การเล่นโคโน่ของพี่นะ มันหมดก่อนนะโคโน่พี่ ในงั้นก็ได้ลำนะ โอเค เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ